เมื่อพี่กำลังอ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี อยู่นะครับ พี่ก็ได้ไปสะดุดกับคอมเมนต์หนึ่ง ซึ่งน้องเขาก็แนะนำพี่มานะครับผมว่าอยากให้พี่ลงหอคอยถึงด่านที่ ร้อย เพราะมันจะได้ไอเซนล่างนั่งบัลลังก์ครับ พี่ก็ไม่รอให้เสียเวลาครับ พี่ก็ได้ออกตามหาเลยครับผมว่าหอคอยมันอยู่ไหนวะ ซึ่งพี่ก็ไม่เคยลงเลยครับผมแม้แต่ครั้งเดียว พี่ก็ได้ตามหาอยู่พักหนึ่งครับ แล้วใครมาทักมาว่าไอชิบหาย พี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่โลกหนึ่งครับ แล้วพี่ก็ได้เจอแล้วครับผมมันเขียนว่า Tower Mode นะครับผม อันนี้แหละครับผมน่าจะเป็นหอคอยร้อยชั้นครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นคุก Impel Down นะครับผมซึ่งพี่ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับผมซึ่งพี่ก็เคยเข้ามาเห็นแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร แล้วพี่ก็ได้จัดเซตตัวละครที่พี่จะเอาไปลงครับ ตัวละครที่พี่จะใช้นะครับผมก็จะเป็นเซตเดียวกับที่พี่ไว้ลง story เลยครับ ตัวหลักๆที่พี่จะใช้ก็จะเป็นทันจิโร่กับอีวานคอปครับผม มาถึงเวลาที่เราจะไปลงหอคอยร้อยชั้นกันนะครับผมกับ อี พี นี้เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตีนของทันจิโร่ทำไมเป็นรูปตีนหมีตีนหมาตีนแมววะเนี่ย เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับชั้นที่หนึ่งซึ่งพี่ก็จะยิงยาวเลยนะครับผมชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่หนึ่งร้อยครับโอ้โหบอกเลยใช้เวลาโคตรนาน หน้าตาด่านของมันนะครับผมก็จะเป็นด่านใน story story หนึ่งนะครับผมแต่พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็น story อะไรครับซึ่งพี่คิดว่าน่าจะไม่ยากนะครับผมซึ่ง pattern นี้พี่เคยเล่นมาแล้วครับผมมันจะมีมอนออกมาสองทางครับผมเพียงแค่เราเอาอีวานคอปไปวางข้างหน้าครับผมนั่นก็คือจบแล้วครับผมในด่านที่หนึ่งแต่ว่ามันจะมีตัว Elemental มานะครับผมและนี่ก็คือสาเหตุครับที่พี่ได้เอาทันจิโร่มาด้วยนะครับผมเพราะว่าทันจิโร่มันเป็นตัวละครที่ตีติดเผาไหม้ครับและในชั้นที่หนึ่งนะครับพี่ก็สามารถผ่านมาได้อย่างง่ายดายครับผมเราไปลุยกันต่อในชั้นที่สองกันเลยครับซึ่งในชั้นที่สองนี้จะมีแค่ตัวแอร์นะครับผมที่ออกมาตัวละครที่วิ่งกับพื้นนี่คือจะมีน้อยมากครับผมแต่ว่าเรายังดีที่เรามีอีวานคอปครับผมซึ่งอีวานคอปนี่ก็จะเป็นตัวละครที่ตีแอร์ดีมากๆเลยนะครับผมในช่วงต้นเกมและในชั้นที่สองนะครับผมมันก็ไม่มีอะไรยากครับผมเพียงแค่วางอีวานคอปตัวเดียวจริงๆก็ผ่านแล้วนะครับผมไม่ต้องวางตัวอะไรเลยและชั้นที่สาม สี่ ห้า พี่ก็สามารถผ่านมาได้ครับส่วนชั้นที่หกนี้คือพี่ได้มีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมนั่นก็คือพี่ได้อัพ speed wagon เกินครับและด้วยความที่ด่านนี้คือระยะทางของมันสั้นครับทำให้มอนเดินเข้าบ้านของเราไวเกินครับและในรอบต่อมานะครับผมพี่ก็ได้รีบวางอีวานคอปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวกูจะพลาดอีกนะครับผมไม่อยากจะเสียเวลานะหลังจากที่พี่ได้วางอีวานคอปไปนั้นบอกเลยว่าที่เหลือก็ชิวๆแล้วครับผมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอีวานคอปครับและพี่ก็ได้ตะลุยมาจนตอนนี้พี่ถึงชั้นที่สิบแล้วครับตอนนี้นะครับความคืบหน้าของเราก็ไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยโอ้โหตายยังเฉียดเลยโคตรนานและพอถึงชั้นที่สิบนะครับผมพี่ก็ได้ Stardust มายี่สิบ Stardust ด้วยครับซึ่งพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับผมว่าการลงหอคอยมันได้ Stardust ด้วยเว้ยทุกๆสิบชั้นคือมันจะได้ Stardust ครับอันนี้คือพี่เพิ่งรู้จริงๆนะผมรู้นี้กูลงตั้งนานแล้วและพี่ก็ได้ลงอย่างชิวๆเลยนะผมในชั้นที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับผมจนมาถึงในชั้นที่สิบห้าพี่ก็เพิ่งนึกขึ้นได้นะผมว่ามันมีระบบใหม่เข้ามานั่นก็คือ Auto Battle ครับพี่ก็ได้ลองใช้ไปสรุปคือมัน work เว้ยคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่ยืนอยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยว เอ ไอ นะครับผมหรือบอทคือมันจะแบบอัพตัวเองทำอะไรเองหมดเลยครับเดี๋ยวพี่ขอมาลองใหม่อีกทีแล้วกันนะครับผมเผื่อครั้งที่แล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าด่านครับแต่ก่อนที่เราจะเปิดใช้คือเราต้องเสียยี่สิบ gem นะครับแต่ว่า ช่างมันนะครับเพราะว่า gem กูแม่งเหลือเกินครับตอนนี้คือแม่งไม่ต้องการและกูต้องการ Stardust อย่างเดียวครับพอพี่เปิดโปรแกรม auto ครับคราวนี้มันก็วางตัวให้เองเลยครับเห็นไหมครับผมคือมันวาง Speedwagon ให้พี่เองเลยเว้ยแต่ว่าตัวเนี้ยคือเราก็ต้องมาดูนะผมว่า เอ ไอ มันจะฉลาดพอหรือเปล่าครับผมกับการวางตัว ซึ่งตอนนี้ผ่านมาใน wave ที่สองนะครับผมตัวละครของพี่มันก็ยังไม่วางนะครับผมเพราะว่าตังค์ไม่พอไงเออมันจะวางให้มึงได้ไงล่ะไอ้บ้า ซึ่งตอนนี้มอนมันก็วิ่งมาจะเข้าบ้านกันแล้วนะครับผมดูนะ ว่ามันจะฉลาดวางหรือเปล่าครับผม แล้วมันก็วางตัวเทพเงาให้พี่นะครับผมในหลังบ้าน ก็ถือว่ายังโอเคนะครับผมที่มันวางกันหลังให้เราได้นะครับผมแต่ว่าคือมันวางข้างหลังตัวเดียวก็พอแล้วใช่ไหมครับผมแต่เหมือน เอ ไอ มันจะแบบฉลาดไม่พอหรือเปล่าครับผมมันไปวางข้างหลังอีวานคอปเพิ่มครับแทนที่มันจะวางข้างหน้านะมันจะได้จบไวๆสงสัยมันต้องเอาไปรีโปรแกรมใหม่หรือเปล่าครับผมตอนนี้มันยังฉลาดไม่พอนะครับผมแล้วก็ดูมันไปวางไอจังข้างหลังอีกโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยแต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับผมพี่ก็สามารถผ่านมาได้ครับผมแต่ว่ามันจะใช้เวลานานกว่าเราเล่นเองครับและด้วยความที่พี่เป็นคนขี้เกียจครับผมพี่ก็เลยคิดวิธีใหม่ขึ้นมาครับผมโดยพี่ทำการเปิดโปรแกรมจำลองครับผมแล้วพี่ก็ใส่ปุ่ม auto click ครับผมให้มันกดเล่นเองครับและพี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมว่าถ้าเราจบด่านนี้ไปแล้วมันจะสามารถเลื่อนด่านต่อไปให้พี่โดยอัตโนมัติได้หรือเปล่าครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิดครับผมเพราะว่าถ้ามันทำอย่างนั้นได้มันคงจะ easy มากเลยครับพอมาถึงใน wave ที่สี่บ้านพี่ก็แตกครับซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าปุ่ม auto click ของพี่คือมันกดรัวเกินไปครับผมและในรอบต่อมานะครับผมพี่ก็ได้ทำการเอาปุ่ม auto click ออกครับและพี่ก็ได้เปิด auto battle นะครับผมของ All Star สรุปคือมันผ่านครับผมนั่นก็แสดงว่ามันเป็นเพราะ auto click ครับไอชิบหายพี่ก็ได้มาลองอีกครั้งนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้พี่ก็เจอข้อผิดพลาดของมันแล้วนะครับผมนั่นเพราะว่าตัว Elementor นะครับผมคือมันก็ต้องใช้ตัวที่มันติดสถานะตีครับแต่ว่า เอ ไอ มันไม่วางทันจิโร่ให้พี่เว้ยมันไปวางตัวอะไรก็ไม่รู้ครับผมมันนึกจะวางอะไรมันก็วางครับ <laughs> คือมันไม่รู้ครับผมคือมันเห็นแค่มอนเดินออกมามันก็วางวางวางอย่างเดียวครับผมแม่งไม่รู้เลยว่ามอนนี่มันคือตัวอะไรสถานะอะไรครับแล้วพี่ก็ได้กลับมาเล่นนะครับผมแบบเดิมดีกว่าแล้วครับผมกูว่าไวกว่านะแล้วพี่ก็ได้เล่นมาจนถึงในชั้นที่ สิบเก้า แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอพักสายตาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมและระหว่างนั้นนะครับผมก็ได้มีตัวละครกีกี้ที่พี่ต้องการเข้ามานะครับผมนั่นก็คือไอตัวนี้นี่เองครับผมซึ่งพี่ก็จะเอามาทำเบจิต้าเจ็ดดาวครับซึ่งพี่ก็เพิ่งสุ่มได้นะสุ่มได้สองตัวเลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาทำไมสองตัวแล้วพี่ก็ได้มาลงต่อเลยนะครับผมที่ tower แล้วตอนนี้พี่ก็ถึงชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วครับผมแต่เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตตัดไปเลยแล้วกันนะครับผมจนถึงชั้นที่ได้ท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่าพี่อัดคลิปคือนานเกินครับผมตอนนี้ก็ใช้เวลาอัดมาสองชั่วโมงกว่าแล้วครับปิ้งตัดมาแป๊บเดียวเลยครับผมจนถึงชั้นที่หกสิบครับและชั้นที่หกสิบนี้พี่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ Stardust ครับผมคือมันได้เยอะมากเลยเว้ยต่อไปเราก็มาลงชั้นที่หกสิบเอ็ดกันเลยนะครับผมและชั้นที่หกสิบเอ็ดนะครับผมพี่ก็สามารถผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมบวกถึงชั้นที่หกสิบสองด้วยพอมาถึงในชั้นที่หกสิบสามนี้นะครับพี่ก็ได้เจอกับปัญหาครับซึ่งปัญหาที่พี่ได้เจอนั้นก็เป็นเพราะว่าตัวละครของพี่คือไม่สามารถวางทันได้ครับพี่ก็ได้ออกมาหาตัวละครที่มันตีแรงๆแล้วก็ค่าวางน้อยๆครับผมแล้วพี่ก็เลือกเป็นพุชชี่ครับผมเห็นมันตีไวดีครับแล้วพี่ก็ได้ใส่ออฟลดเงินหนึ่งร้อยด้วยนะครับผมเพราะว่าจะได้วางตั้งแต่ต้นเกมได้ครับผมแต่ตัวละครที่พี่เอามาคือมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมคือมันตีไวก็จริงแต่ว่า damage มันไม่พอครับผมโอ้โห พี่ก็ได้ลองมาหลายวิธีแล้วนะครับผมทั้งใช้อีวานคอปใส่ออฟลดเงินนะครับผมแล้วก็บวกกับใช้คูลเลอร์ในการตีก็ damage ไม่พออยู่ดีนะครับผมและพี่ก็นึกขึ้นได้นะครับผมว่าพี่ต้องหาตัวละครที่ตีติดสถานะบวกกับเงินเริ่มต้นแค่ห้าร้อยครับและมันก็มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นก็คือคาตานะแมนครับผมแล้วพี่ก็ได้ใส่ออฟซูเปอร์บูไอด้วยครับเพื่อเพิ่มระยะในการโจมตีและในครั้งนี้นะครับผมสิ่งที่พี่คิดมันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับผมพี่ก็ได้วางคาตานะแมนไปขอแค่เคลียร์ชุดนี้ได้ทุกอย่างคือจบครับตอนนี้ยังไงติดเลือดไหลไปเรียบร้อยครับผมกูขอแค่นี้แหละ สี่ห้า ตัวเนี่ยคือตัวปัญหาเลยถ้า สี่ห้า ตัวนี้ตายทุกอย่างคือจบครับที่เหลือพี่ก็เล่นตามสไตล์ของพี่เลยครับผมพอเราอัพทันจิโร่ถึงแฮชแท็กหกนะครับผมบอกเลยแค่นี้เราปล่อยคีย์บอร์ดและเราไม่ต้องเล่นแล้วครับผมปล่อยเมาส์ปล่อยอะไรแล้วมึงก็ไปหลับครับผมที่เหลือคือผ่านชิวๆครับผมโคตรชิลเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกว่ามึงจะผ่านนี่ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะไอชิบหายและในชั้นที่หกสิบสี่ หกสิบห้าและหกสิบหกพี่ก็สามารถผ่านมาได้แบบโคตรชิลแต่ก็ต้องมาติดปัญหากับชั้นที่หกสิบแปดครับ <laughs> ชิลได้ไม่กี่ขั้นครับซึ่งปัญหาในชั้นนี้นะครับผมนั่นก็เป็นเพราะว่ามอนมันธาตุสายฟ้าครับผมถ้าเราจะใช้อีวานคอปคือมันตีไม่ตายครับผมมันแพ้ธาตุครับพี่ก็ได้เอาหมายเลขสิบเจ็ดมานะครับผมในช่วงต้นเกมและ damage ของมันคือโคตรแรงเลยครับผม เจ็ดแสน โอ้โห มีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละและในชั้นที่หกสิบเก้าพี่ก็สามารถผ่านมาได้ครับผมจนมาถึงชั้นที่เจ็ดสิบครับซึ่งชั้นนี้พี่ก็ได้ Stardust ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ Stardust เลยครับโคตรเยอะและชั้นที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามและก็เจ็ดสิบสี่พี่ก็สามารถผ่านมาได้ครับผมจนกระทั่งมาถึงชั้นที่แปดสิบสองครับซึ่งในชั้นนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตึงมืออยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครแอร์มันออกมาตั้งแต่ต้นเกมครับและตัวละครที่ตีแอร์ของพี่อีวานคอปคือมันเอาไม่อยู่ครับผมเพราะว่าอะไรไอ้น้องตอบให้พี่ชื่นใจดิเพราะว่าพี่โหดไงใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นพวกเองกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมเพราะว่ากูทำนานมากเลยคลิปนี้จนกระทั่งมาถึงชั้นที่แปดสิบเก้าแล้วนะครับผมซึ่งชั้นนี้พี่ก็ได้ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็เพราะว่ามอนของชั้นนี้นะครับผมเป็นธาตุพืชซึ่งพี่ก็ต้องหาตัวละครที่มันตีธาตุไฟแล้วผมมาสู้กับมันครับมันจะได้แพ้ธาตุครับผมซึ่งพี่ก็ลังเลระหว่างเอสกับไอหุ่นกระป๋องตัวนี้ครับพี่ก็ได้เลือกไอหุ่นกระป๋องนี่มานะครับผมเพราะว่าค่าวางของมันแค่ห้าร้อยนะครับผมและ damage ของมันคือโคตรแรงครับมาเราไปลุยต่อเลยครับผมชั้นที่หกสิบแปดเอ้ยไม่ใช่ดีแปดสิบเก้าครับปัญหาที่พี่เจอมันก็แค่ช่วงต้นเกมแค่นั้นแหละครับผมแค่มอนสองตัวแต่ว่าพี่ก็ต้องใช้วิธีนี้ก็เพราะว่าอีวานคอปคือมันตีไม่อยู่ครับซึ่งมอนตัวนี้คือมันวิ่งไวครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือระยะทางของมันก็ค่อนข้างจะสั้นครับผมกับด่านนี้แต่พอพี่ใช้ไอตัวนี้ครับผมตีธาตุแป๊บเดียวครับผมแตกและนี่ดู skill ของมันครับผมโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรอลังการเลยตากูจะบอดหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหและพี่ก็สามารถมาถึงชั้นที่เก้าสิบแล้วนะครับผมตอนนี้เหลืออีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หุยบอกเลยโคตรเหนื่อยกว่าพี่จะเล่นถึงขนาดนี้ โอ้โห แล้วได้ Stardust ร้อยแปดสิบ Stardust โคตรเยอะกับชั้นนี้ มาลุยกันต่อนะครับผมอีกนิดเดียวนะครับผมตอนนี้ชั้นที่ เก้าสิบเอ็ด และพี่ก็จะได้ไอเซนล่างนั่งบัลลังก์นะครับผมที่น้องเขาบอกว่าเท่ๆนะ และในชั้นที่ เก้าสิบสอง นี้นะครับผมพี่ก็ได้เอาตัวละครอย่างพุชชี่มาเล่นหลังนะครับผมเพราะว่ามอนในชั้นนี้นะครับผมมันเป็นธาตุน้ำนะครับผมส่วนพุชชี่มันเป็นธาตุสายฟ้าครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่หนึ่งตัวนะครับผมที่มันสามารถไปได้ทุกชั้นเลยนั่นก็คือคิสรุครับผมแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ทำเลยเอาง่ายๆคือกูขี้เกียจครับจริงๆมันควรจะทำก่อนแล้วค่อยมาลงนะเว้ยแต่ว่า มันไม่เร้าใจอะครับผมเดี๋ยวมันจะชิวไปเออแค่นี้เราใช้พุชชี่กันหลังครับผมอย่างเดียวพอนะผมพอแค่ระวังทันจิโร่ได้ที่เหลือคือสามารถจบแล้วครับผม จี จี มึงไปนอนได้เลยแล้วก็ปล่อยเมาส์วางจอยเลยและชั้นที่เหลือนะครับผมชั้นที่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด และก็เก้าสิบแปดและก็ เก้าสิบเก้า บอกเลยครับผมหวานเจี๊ยบโมเยลโคตรกระจอกเลยครับผมและในชั้นที่หนึ่งร้อยซึ่งในความคิดของพี่ตอนแรกคิดว่าโอ้ยมันจะตึงมันจะโหดนึกว่าจะมีแบบไอเซนนั่งรถเข็นวีลแชร์เดินออกมาสู้กับพี่แต่ที่ไหนได้ครับผมกูผ่านมาเฉยเลยโอ้โหแบบพี่ลุกไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวมาเอ้าผ่านแล้วเหรอทำไมมันง่ายอย่างนี้อ่ะร้อยชั้นน่ะ แต่แค่ใช้เวลาไปประมาณแปดชั่วโมงแค่นั้นเองละครับ <laughs> แต่เดี๋ยว ไหนบอกว่านั่งบัลลังก์วะ อันนี้มันคือรถเข็นวีลแชร์ชัดๆเลยโอ้โหน้องหลอกพี่หรือเปล่าเนี่ยนั่งบัลลังก์ดูดิมันเหมือนเก้าอี้แบบประหารนักโทษนะครับมันบัลลังก์ยังไงวะ